กราบมนสการท่านพระอาจารย์ มหาทองมั่นสุทธจิตโตที่เคารพอย่างสูง วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันที่สี่ของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามในแห่งสติปัฏฐานสี่ ณ วัดวิปัสสนาติกขวราราม ตั้งอยู่เลขที่ สามสามสาม บ้านคลองสะท้อน หมู่ที่ห้า ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม ธันวา ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ ใคร่ขอกราบอาราธนาท่านอาจารย์ ได้โปรดเมตตาแสดงธรรม แนะนำหลักการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตามในแห่งสติปัฏฐานสี่ เพื่อปลูกศรัทธาและเพิ่มพูนสติปัญญาบารมี ของคณะพระโยคาวจร และเหล่าโยคีบุคคล ตามสมควรแก่เวลา ขอกราบอาราธนาท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความสุขความเจริญในการปฏิบัติธรรม จงมีแด่ท่านพระโยคาวจรและโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่พระคุณเจ้าและญาติโยมทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันนี้ทุกๆท่าน เอามือวางนั่งตามสบาย วันนี้ ทั้งท่านพระโยคาวจร และโยคี ผู้เข้าปฏิบัติธรรม มีโอกาส ได้พบกับครูบาอาจารย์ ครบทุกรูป มีกันกี่รูป แค่สองรูปเนาะ เดี๋ยวเดียวก็เวียนครบแล้ว และได้ฟังธรรม ของอาจารย์ทั้งสองรูป ครบแล้วเหมือนกัน การบรรยายธรรมก็ แล้วแต่ ใครจะหยิบเอาตรงไหนมา ขยายความ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ จากการสอบอารมณ์ ก็จะรู้ว่า พวกเรา ขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้าง ที่จะต้องเสริมต้องเติม ให้มันเต็ม ทุกครั้งที่จะบรรยายธรรม จะพูดถึงหลักของการฟังธรรมไว้ หลักของการฟังธรรมที่ให้ได้ผล จะกล่าวไว้อยู่เสมอว่า มีอยู่สามประการ ใครจำได้มั่งนะ หนึ่งคืออะไร สามต่อไงสามต่อจำได้ไหม หนึ่งว่าตามตั้งใจฟัง หนึ่งเอาใหม่หนึ่งตั้งใจฟัง สองตั้งใจจำ สามตั้งใจนำไปประพฤติปฏิบัติ อืมว่าเองดิหนึ่ง สอง สาม อืมจำให้แม่นนะพวกนี้จะถาม ถามไม่ได้จะให้นั่ง รออยู่ตรงนั้นนะนะ จำได้อย่างสามต่อเขาเรียกว่าสามต่อ ขยายความก็หมายความว่า เวลาฟังธรรมเนี่ยให้ตั้งใจฟัง อย่าส่งใจไปในที่อื่น อย่านั่งหลับตาเข้ากรรมฐาน กำหนดพองหนอยุบหนอ เพราะว่าเวลานี้นะไม่ใช่เวลาของการ ทำสมาธิ เจริญวิปัสสนาแต่เป็นเวลาของการฟังธรรม เพื่ออะไร เพื่อให้เกิดปัญญานะ ปัญญาสองขั้นเนาะ ปัญญาขั้นที่หนึ่งด้วยเรียกว่าอะไรปัญญาขั้นที่หนึ่ง สุตตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟัง อย่างที่สองก็จะเกิดด้วย จินตามยปัญญานะปัญญาที่เกิดการคิดพิจารณาตาม เกิดความรู้ความเข้าใจตามมา อันนั้นเวลาฟังเทศเนี่ยเราจะไม่ให้กำหนดอารมณ์กรรมฐาน ปวดมากทำยังไง ขยับหนอขยับหนอ เปลี่ยนข้างได้นะ แต่ว่าเวลาปฏิบัติธรรมเราไม่ให้เปลี่ยน เพื่อจะดูกรรมฐานเพื่อจะดูอารมณ์เพื่อจะดูกายกับใจนะ อันนี้ให้เข้าใจ ตั้งใจฟังนี่ก็หมายความว่าไม่ส่งใจไปในที่อื่น ไม่นั่งกำหนดอารมณ์กรรมฐาน ใส่ใจเฉพาะเสียงที่อาจารย์พูด ประการที่สองก็คือตั้งใจจำ จำไว้ไม่หมดก็ให้จดไว้ อาจารย์พิมพ์หนังสือเล่มนี้เป็นมาใหม่เนาะใช้ที่นี่เป็นที่ที่เป็นแห่งที่สอง เห็นโยคีเล่มเก่าๆที่เอามาเมื่อก่อนๆนี้นะ ด้านหน้าหนังสืออาจารย์เสียหมดเลย มีแต่รอยบันทึก ก็เลยบอกลงพิมพ์ว่าด้านหลังนะขอกระดาษว่างหน่อยดิ เพื่อให้โยคีได้บันทึก แต่โยคีบางท่านก็ไม่เปิดไปข้างหลังสุด ก็เลยเขียนข้างหน้าเหมือนเดิมอีกนะ หนังสือก็เสียหมด นะข้างหลังจะมีบันทึกนะ ให้เราจดตรงนั้นได้นะคำที่สำคัญ นะอะไรที่สำคัญ จำไว้ไม่หมดก็ต้องจดไว้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ คำว่าจดเนี่ยแม้แต่ไปส่งอารมณ์ก็เหมือนกันนะ โยคีบางท่านนะไม่เอาอะไรไปเลย แล้วก็จำไม่ค่อยได้ แล้วก็สอบอารมณ์เสร็จแล้วถามว่าไง อาจารย์จะให้โยมทำอะไรต่อ ก็บอกเป็นขั้นๆไปเนาะอย่างส่งอารมณ์การเดินมีอะไรบกพร่องอาจารย์ก็จะเสริมไปตรงนั้น โยมต้องคอยจดนะถ้าเราจดได้เนี่ยคอยจดไว้ อ๋อเราผิดตรงนี้นะต้องไปกำหนดอย่างนั้นนะ นะตัวนี้เป็นส่วนที่สำคัญการบันทึกบันทึกอย่างนั้นบันทึกได้นะ บันทึกตรงนี้ก็บันทึกได้เหมือนกัน นะจดไว้จำไว้ นะเพื่อจะได้ไปศึกษาไปเพิ่มเติมเข้ามานะ ข้อที่สามนี่สำคัญที่สุดเนาะมันต่อเนื่องกันนะนำไปประพฤติปฏิบัตินะโยม อย่างวันแรกอาจารย์เทศเนี่ยเป็นเรื่องของการนำไปปฏิบัติล้วนๆไม่ได้โทษและไม่ได้เทศเอาไปปฏิบัติที่บ้านนะ เทศเอาไปทำที่นี่แหละ ตั้งแต่ในศาลานี้เป็นต้นไป อันนี้เขาเรียกว่า นำไปประพฤติปฏิบัติ ถ้าพวกเราฟังแล้วก็แล้วไป ก็ไม่ได้ปฏิบัติมันไม่เกิดผลนะ นะที่เคยอุปมาว่าเหมือนคนไข้ไปหาหมอใช่ไหม หมอให้ทานยารับยามาแล้วไม่ทำตามเวลาที่บอกไว้ โรคที่เป็นอยู่ก็ไม่หาย วิธีการกำหนดต่างๆก็เหมือนกันครูบาอาจารย์มาแนะมานำมาเตือน ถ้าเราไม่ไปแก้ไข ไม่ไปทำต่อ การเจริญหรือว่าการพัฒนาก็จะไม่มี นะหลายท่านถ้าไปทำต่อแล้ววันต่อมานะก็จะมีเรื่องมาส่งอาจารย์นะ นะไปทำอย่างนั้นแล้วมันดีขึ้นก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี อันนี้ก็จะได้รู้จะได้แก้ไข ฉะนั้นการนำไปปฏิบัตินี้จึงเป็นส่วนสำคัญนะ ของการฟัง ดังนั้นสรุปแล้วคือตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจนำไปปฏิบัติ ตรงนี้ใช้ได้หมดเลยเนาะทุกสถานการณ์โยมจะไปฟังธรรมบรรยายที่ไหนก็ตาม ไปฟังเขาบรรยายวิชาการก็ตาม ก็ต้องตามหลักนี้นะ ตั้งใจฟังนะจดได้ก็ตั้งใจจด เสร็จแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ